นานมาแล้วราชวงศ์ไทยสมัยโบราณที่เลี้ยงแมว ไว้เพื่อปกป้องข้าวของและรักษาความเป็นสิริมงคลของบ้านเมือง ตำนานเล่าขานกันว่า มีแมวตัวหนึ่งอยู่ในวัง มันช่วยชีวิตพระราชาในคืนที่เกิดเหตุการณ์ ถูกลอบโจมตี แมวตัวนั้นปีนกระโดดขึ้นหน้าต่างของห้องพระราชา และส่งเสียงร้องเตือนทำให้ทหารรู้ตัว และสามารถปกป้องพระราชาไว้ได้ หลังจากนั้นพระราชาได้ทรงให้แมวพันธุ์นี้อยู่คู่ราชวงศ์พร้อมกับเลี้ยงไว้ในวัง และตั้งชื่อว่า วิเชียรมาศซึ่งหมายถึงทองคำล้ำค่า เพื่อสื่อถึงความงดงามและคุณค่าของแมวพันธุ์นี้ แมววิเชียรมาศจึงกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความโชคดี ความฉลาด และจงรักภักดีของสัตว์เลี้ยงไทยจนถึงทุกวันนี้ คนไทยนิยมเลี้ยงและอนุรักษ์แมวพันธุ์นี้เป็นสมบัติของชาติ นานมาแล้วราชวงศ์ไทยสมัยโบราณที่เลี้ยงแมว ไว้เพื่อปกป้องข้าวของและรักษาความเป็นสิริมงคลของบ้านเมือง ตำนานเล่าขานกันว่า มีแมวตัวหนึ่งอยู่ในวัง มันช่วยชีวิตพระราชาในคืนที่เกิดเหตุการณ์ ถูกลอบโจมตี แมวตัวนั้นปีนกระโดดขึ้นหน้าต่างของห้องพระราชา และส่งเสียงร้องเตือนทำให้ทหารรู้ตัว และสามารถปกป้องพระราชาไว้ได้ หลังจากนั้นพระราชาได้ทรงให้แมวพันธุ์นี้อยู่คู่ราชวงศ์พร้อมกับเลี้ยงไว้ในวัง และตั้งชื่อว่า วิเชียรมาศซึ่งหมายถึงทองคำล้ำค่า เพื่อสื่อถึงความงดงามและคุณค่าของแมวพันธุ์นี้ แมววิเชียรมาศจึงกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความโชคดี ความฉลาด และจงรักภักดีของสัตว์เลี้ยงไทยจนถึงทุกวันนี้ คนไทยนิยมเลี้ยงและอนุรักษ์แมวพันธุ์นี้เป็นสมบัติของชาติ